แนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมภูมิรพีจิตอาสาบางแก้วครับผม
ไฟเราซ้อมมากี่วัน
ก็2 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
จิตอาสาบางแก้ว
อยู่ที่
พัทลุงครับ
กับที่เดิมเลย
ใช่ที่เดิม
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นั่นตอนนี้
ก็นิโรธนิมณีแดงศิลธรรม
คือเบิกพี่ๆในค่ายเชิญเนาะ
พี่ๆน้องๆในค่ายใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้ก็ย่างเข้า21ครับผม
สูงเท่าไหร่ครับ
สูง167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ก็59ประมาณนั้นครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็ได้หมดนะครับแล้วแต่บนเวที
ครบเครื่อง วันนี้เลยต้องมาเจอคู่ปรับเก่าใช่ไหมอินซีเหล็ก
ใช่ครับ
เจอไปล่าสุด
ใช่
วันนั้นเป็นไง
แพ้น็อกครับแพ้น็อก
ไปโดนอะไรเขา
ก้มหน้าไปหาศอกเขา
เจ้ากับพลาดมุดเข้าไปโดนศอกพอดี
ใช่ครับ
เลยหล่นเลย
ใช่
วันนั้นเวทเท่าไหร่
120นี่แหละครับ
ก็เวทวันนี้เลย
ใช่ครับ
วันนี้มาแก้มือเลย
แก้มือ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนได้ไหม
ก็ต้องดูบนเวทีก็ได้ครับบนเวที
แต่คิดว่าเอาได้ไหม
ก็ต้องได้ครับ
มั่นใจเลยนะ
มั่นใจครับ
วันนั้นจังหวะมุดไปนิดเดียว
ใช่ครับ
วันนี้พร้อมเต็มที่
เต็มที่ครับ
แล้วเขามวยสไตล์
ก็ฝีมือครับเร็วมาก
วันนี้เลยต้องมาเจอกันใหม่นะมาแก้มือเขา
ใช่ ใช่ครับ
วันนี้มั่นใจเต็มที่
มั่นใจครับ
เมื่อเช้าลดเท่าไหร่
.7 ครับผม
จุดเจ็ดก็ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ก็ 100% แน่นอนครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะวันนี้พร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับผม พร้อมแจ้งเกิด
แล้วมาล้างตาเขาด้วย
ใช่ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็5-6 กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
30 กว่า
คนจังหวัด
พัทลุงครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็เป็นกำลังใจให้ภูมิรพีจิตอาสาบางแก้วด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
พอมาแจ้งเกิดเอาชนะนะ
ครับผม
ขอโชคดีก่อนครับ
ครับขอบคุณมากครับ
โอเค